วันนี้บ้านเราจัดปาร์ตี้หมูกระทะในทีมมอมา
ใครแต่งตัวถูกใจแม่เมย์มีรางวัลให้เลย
เปิดตัวน้องอั้มก็มาในชุดแม่นาคพี่แตมมาในชุดหมอผีพ่อเอฟมาในชุดแม่ค้าหมูกระทะโอ้แล้วประเด็นคือเหมือนมากนะเมย์เป็นคนคิดคอนเทนต์แต่ก็อยากจะเล่นกับเขาบ้างนี่ค่ะมาในทีมแม่ค้าขายคนอทั้งคนอก้อนและคนอผงเลยผู้ชนะในวันนี้ของเราก็คือแม่นาคจ้ารางวัลก็คือแม่เมย์จะทำหมูกระทะให้อร่อยสุดฝีมือเลยหมูกระทะสูตรเด็ดของแม่เมย์เริ่มจากหมักหมูให้อร่อยกลมๆด้วยคนอผงอร่อยชัวร์รสหมูและทำน้ำซุปให้หวานหอมอร่อยแบบน้ำซุปหมูกระทะแท้ๆด้วยคนอซุปก้อนรสหมู
เสร็จแล้วค่ะน่าทานมาก
ปาร์ตี้หมูกระทะแบบไหนก็อร่อยกลมๆได้ง่ายๆแค่มีคนอก้อนลงน้ำคนอผงลงหมูแตมกับน้องอ้ามหิวกันแล้วใช่ไหมล่ะพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยและบ้านไหนอะที่กำลังจะจัดปาร์ตี้สนุกๆสร้างสีสันให้กับคนในครอบครัวเอาไอเดียนี้ไปทำกันได้นะคะ
หมูกระทะต้องคนอต้องคนอถึงอร่อย อร่อยแน่นอนต้องคนอหมูกระทะต้องคนอต้องคนอถึงอร่อย